ก็ ลูกชายบ้านผม เก่งมากครับ ดุมากทุกตัว อ่าเหตุการณ์เมื่อกี้ก็คือ เหตุเกิดกับเจ้านี่เลย เจ้านี่ เขานอนอยู่ตรงนู้น ผมนอนดูโทรทัศน์อยู่อยู่ๆเขาก็ลุกมานึกว่าจะเดินตามพี่ขบเข้าไป
ปลดทุกข์
ถ่ายทุกข์ไม่ใช่ ก็เดินมาแล้วก็ลุกมานี่ แล้วก็เหลียวมอง เสร็จปุ๊บ มันมีตัวดักแดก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 เดินนะ แมงสาบ ก็เดินตรงนี้ ไอ้เหี้ยนี่โดดดึง
เอออยู่ตรงนี้ค่ะนี่
ดึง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  แล้วก็มานั่งนี่แล้วก็ยืนตรงนี้นี่นี่อยู่นี่อยู่ท่านี้ ผมก็ต้องจับแมงสาบเอาเอาโยนไปข้างนอกไปละ ก็ หมาบ้านผมดูทุกตัวครับ ไอ้นี่ก็กลัวไปทั่วเลย
ไอ้ขบก็ระแวงตัวเนี้ย
เออแววด้วยส่วนไอ้นี่นี่ตอนนี้แมงสาบตัวแรกมาแล้ว
ยังตกใจไม่หาย ดูหน้าดิ
ยังยัง ยังตกใจไม่หายคือหน้าตาแบบตื่นตกใจมากตัวอะไรพ่อช่วยด้วยวิ่งมานั่งนี่ เหี้ย หมากูแต่ตัวเป็นกรรมจริงเลย ไม่ได้ไม่ได้
นะยังมองอยู่นะไม่กล้าไปนอนแน่เลยอ่ะ
เออไม่ได้ให้เกียรติหน้าตากูเลย ครบอะไรลูก เลียอะไรอย่าเลียดิเยอะแยะเลยเรา มานี่มานี่มานี่กัน เช็ดปาก มึงจะหนีกูไปไหนแล้วนะอ่ะเช็ดปากให้หน่อย
One minute, thirty-seven seconds later.
เบนไม่ไหวพ่อมันน่ากลัวเหลือเกิน เอาขบเข้าที่เรียบร้อย โอเค มันไม่กล้าไปนอนตรงนี้จริงๆไงตอนเนี้ยกลัวเอ้ย เบนไปนอนลูก เบน ไอ้เบน เฮ้ยไปดิ เบน
ที่นอนประจำเบนอยู่ตรงนี้นะคะแต่เมื่อกี้แมงสาบมันเดินจากตรงนี้
ใช่แล้วตอนนี้นั่งหลอนมันนั่งหลอนอยู่เนี่ย มันนั่งหลอนอยู่แล้ว
นั่งมองแบบระแวงมาก
แล้วแล้วมันเป็นแมงสาบที่ที่ตัวแบบ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากอ่ะตัวใหญ่แบบว่า
นิ้วโป้งพี่ได้ไหม
ใช่ครั้งแรกเลยที่เห็นตัวขนาดเนี้ย ครั้งแรกเลย
อืม
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกเลยเนี่ยยังนั่งหลอนอยู่ อยากขึ้นไปเหมือนพี่ขบ ไม่ได้มึงเยี่ยว มึงเยี่ยวถ้ามึงเลิกเยี่ยวเมื่อไหร่น่ะมึงถึงจะนอนได้เข้าใจไหม คืออย่างนี้คือไม่พอใจถ้าไม่พอใจอ่ะมึงมึงไปเลย มึงไปนอนตรงนู้น ไปเสีย ไป ไปเซล ข้าไป กูดัน
ไม่ไป
ชัดเลยเนี่ยชัดอย่างเงี้ยชัด กูทำไงกับหมากูดีวะ อะไรวะ มึงเป็นอะไรกันเนี่ยไอ้นี่ก็นี่แมงสาบว่าอนาคตนี่ ก็มึงกลัวมันทำใหม่แล้วมันตัวแค่นู้นนึงโป้งเนี่ย แต่มันเดินนี่นะ เหมือนมันเมาอะไรมา คือปกติมันจะวิ่งไวใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเดินช้าๆเว้ย เดินช้าแบบอ่ามึงกลัวกูเปล่าอ่ามึงกลัวกูไหม <laughs> บังเอิญไอ้นี่กลัวแต่ไอ้นี่ไม่กลัว แล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยแม้แต่ผ้าเนี่ย มันจะเข้าไปใกล้ผ้ามันจะต้องมองก่อนนะ มีปะวะตัวอะไรวะ
ร้อนร้อน
ตัวอะไรวะ แล้วถ้าแมงสาบอะไปเจาะใกล้ๆหน้ามันอะใกล้ๆนะมองไม่เห็นนะ
อืม
มองไม่เห็น เอามึงยังไง
นอนตรงนี้
นอนนี่นอนนี่ซะเลยต่อไว้สัน โอ้ ชีวิตเนาะ ไอ้ขบยังไม่ขนาดนี้ไอ้ขบยังแบบโดดเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอออย่างนี้
แค่มองอะไรเงี้ย
แต่แต่นี่เห็นรูปเห็นอย่างนี้มองปุ๊บ ชัดเลยว่าถอย แล้วชัดเลยว่าเลี้ยวมาหากู ชัดเลย ชัดมาก มานอนดีลูก มาเร็ว อย่าลากอย่างนั้นทอทัดพ่อพังชิบหายมาแล้ว น่ะไปแล้วไง
ไปเบนไปนอนที่ไป
อืม นอนไปไปนอน เอามองเอาน้องเอาน้องไปนอน เอาไปเอาทายาทอสูรไปนอนไป ไอ้เบนคือทายาทอสูรของขบนะครับ เพราะขบไปไหนทำอะไรเบนเดินตามหมดเบนเดินตามแล้วก็ไปไปด้วยไปด้วยทำด้วย
อืม
ทุกอย่างที่ขบทำเบนจะทำด้วย เบนอยากทำด้วย แต่เราให้เบนทำทุกอย่างไม่ได้อย่างเช่นขึ้นที่นอน ขึ้นตรงนี้ ไม่ได้เพราะเขาขึ้นมาเนี่ยโอ้ยโอ้ยเขาขึ้นมาเนี่ยเขาจะฉี่ ไม่ได้ ไม่ได้ จนกว่าเราจะฝึกเขาได้วันนี้ก็วันของเบนฮะ เอาไปเถอะมึง
ไปไปนอนไปเลย ไปนอนกับโกนาไป นู่นไปนอนกับโกนาไป
ไปบ้านเธอก็หนาวเนาะไอ้ไปบ้านเธอก็ร้อนเนาะอยู่นี่ก็หนาวชิบเป๋งไงฝนตกหนาวชิบเป๋งไง
อืม ไปนอนกับโกนาไปไป นู่นนู่นไปนอนกับกูนะของนู่นไป
สองสาวไม่ต้องห่วงครับเขาก็จะตีคู่กันแต่สองสาวเอาไว้เอาไว้ เอาไว้ตอนอื่นเนาะ เอาไอ้นี่จะจะลูกตาเลยกูจะบ้าตาย แม่จริงๆ
เบน มันแค่แมงสาบ
เฮ้ยจริงๆจริงๆฉันน่าจะมีเอาเอาแมงสาบอะเอาแมงสาบให้ให้กับ คืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเขาไปปล่อยอะ เอามาถ่ายไว้ก่อนอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเออนี่นะแมงสาบไอ้ตัวนี้น่าจะทำให้เบนเดินหนี ไอ้เหี้ย
อืม หนูว่าแมลงสาบน่าจะ น่าจะมีปฏิกิริยาอะไรกับเบนสักนิดนึงก่อนที่เบนจะเดินหนีมากกว่า
มันน่าจะเดินเดินไต่ใกล้ๆหรือเปล่าแบบชิดๆ
มันจะไต่ตัวหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า
เอออาจจะไต่ตัวหรือไม่ก็แบบแนบชิดไอ้สัตว์ยิ่งกว่าเห็บอีกอะเห็บมันตัวแค่นี้ไม่รู้สึกนี่แมงสาบตัวเบ้อเร่อเดินดอกแดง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 
เออ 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 เบนหนูจะไม่ไปนอนจริงอะลูก
ง่วงนะมันง่วงมากด้วย แต่ยังไม่ยอมไปนอน เกาไม่ถึงก็พยายามก็เอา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  เอาเอาเอาหน้าอยู่แล้วเอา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  เอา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 
โอ้โห
เอาเอาโอ้โห
หนังปากกระเพื่อม
เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ดิ ต้องซักหน้าบ่อยๆมึงเหรอฮะ ต้องซักหน้ามึงซะหน่อยละ มันไม่ได้คันเนี่ยมันไม่เป็นไร อะไรก็ไม่มีหนูต้องซักหน้าลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ซักหน้าให้พรุ่งนี้ซักหมดเลย
อุ้ย
ไม่ได้เลยว่ะพรุ่งนี้มีธุระ หน้ามันหน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะหน้าแบบเอาเรื่องตลอด
อืม
เออหรือจะเอาเออหรือจะเอาเออเอาปะล่ะเออเอาปะล่ะ
หนูจะเอา เอาเบนเปล่า
เออเอาไหมเออแมงสาบกูยังหนีเอาเปล่า
อืม หมาบ้านนี้ดุทุกตัว
ดูทุกตัว
กัดทุกตัว
กัดกัดตู้กัดเตียงกัดโต๊ะกัดโซฟากัดรองเท้ากัดหมดและกัดกูด้วยแต่คนอื่นไม่กัดไอ้สัส
ยังยังทำหน้า <laughs> ไปนอนไปลูกมันมีตัวเดียวไม่มีแล้ว
เบนมานอนนี่มา มานอนนี่
ไปไปนอนกับพ่อไป
เบน มานี่ คิดก่อนไปดีวะวะ ยังไงวะ
ยังหลอนอยู่
อืมยังไงดีวะ